สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำวงจร Three Phase Half Wave Uncontrolled Rectifier นะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็หยิบตัว AC Power มาเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะปรับแรงดันกับตัวความถี่นะคะ แรงดันจะปรับไปที่ 220 ความถี่เราจะเปลี่ยนเป็น 50 นะคะ ทีนี้เราจะใช้ตัว AC Power เนี่ย 3 ตัวเราก็ทำการ Ctrl C Ctrl V ได้เลย 3 ตัวด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวแต่ละเฟสนะคะ เราจะปรับแรงดันตัวนี้ไปที่ เราจะปรับเฟสตรงนี้นะคะไปที่ 120 V3 นะคะ จะเปลี่ยนไปที่ 240 เพราะว่าไฟฟ้า 3 เฟสนะคะ แต่ละเฟสก็คือจะห่างกัน 120 องศานั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็หยิบอุปกรณ์มาใช้เป็นกาวนะคะ ใช้กาวตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการต่อเข้าไปที่กาวนะคะ และก็จะใช้ไดโอดนะคะ ไดโอดเราก็จะใช้ตัวเดิมเลยก็คือ IN1047 นะคะตัวนี้นะคะ เราจะใช้ไดโอดด้วยกันเนี่ย 3 ตัวนะคะ
เตะ เก็บ
แล้ว
ไม่รู้แล้วอ่ะคือ
จากนั้นนะคะก็ทำการต่อวงจรเข้าไป
นะเก็บเลยเช้ามาเนี่ยมันจะเหยียบหักอีก เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็อย่างนี้ตลอด
ก็ไม่หลับ
เมื่อหลังก็ไม่ต้องหลับตาดิ
แล้วก็ต่อเข้าไปนะคะ
หลังแกจะไม่เก็บแล้วก็ไปนั่งซ่อมข้างนอกแล้วก็กองไว้เลย
จากนั้นนะคะเราจะใช้ resistor 1K นะคะ นี่นะคะ และทำการ rotate เหมือนทุกครั้งนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 100 โอห์มนะคะ ก็ทำการต่อเข้าไปกับ D1 D2 D3 เลย จากนั้นนะคะเราก็จะหยิบตัว IS นะคะ ก็คือ Current Sensor นั่นเอง เราใช้มัน Current Sensor นะคะ ก็คือ Resistor ทีนี้นะคะเราจะเปลี่ยนค่า ตัว Current Sensor ด้วยนะคะ ใช้เป็น 0.001 ฉันทำการต่อวงจรไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปหยิบสโคปมา เราจะใช้เป็น 4 channel กับ 2 channel นะคะ ก็ อันนี้จะเป็นตัวปกติที่เราใช้กัน จากนั้นทำการต่อวงจรนะคะ Channel A เราก็ต่อเข้าที่ V1 ได้เลย Channel B ต่อที่ V2 Channel C นะคะต่อที่ V3 Channel D เนี่ยเราจะต่อที่ Output นะคะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ เพื่อเวลาเรารันเนี่ยจะได้ทำให้ดูง่ายขึ้น ตอนนี้เราจะใช้เป็นสีเขียว Apply ทุกครั้งนะคะ ตัว C นะคะเรา จะใช้เป็นสีน้ำเงิน ตัว C เราจะใช้เป็นสีม่วงนะ ก็คือเลือกสีไหนก็ได้เลยที่เราสามารถ ดูได้ง่ายๆนะคะเวลาที่เรารัน จากนั้นนะคะมาที่ scope ตรง2 Channel ตรงนี้นะคะ Channel A ต่อกับ
ร้องไห้เปล่า
ด้านแรงดันนะคะ
ไม่นอน
ส่วน Channel B นะคะ ก็ต่อกับด้านกระแส
สามสาม สาม
เอาพ่อเรียก
นอนนี่แล้ว
ไปนอนกับพ่อไปพ่อเรียกแล้วไป
นอนนี่แล้ว
ไปดิ
ไม่มีที่นอนเลย
โทษไปนอนกับพ่อไป
แต่ไม่เอาที่นอนมาไว้ให้มัน
นู่นน่ะ ชาบูนอนกับใครชาบูนอนกับใคร ชาบูนอนกับแม่แล้ว นอนกับใครนอนกับแม่ นอนกับพ่อไปไหม มึงไม่น่าร้อนนอนนะ โอ้ยตกขนาดนี้มึงก็นอนนี่
พอได้วงจรครบเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนสีของทางฝั่งตรงนี้ด้วย Channel B ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกเพื่อแสดงค่าของตัวสโคปแต่ละตัว ทีนี้มาลองรันกันดูนะคะ ก็ทำการกด reverse ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูวงจรได้ง่ายขึ้น ปรับสเกลแต่ละ channel ด้วยนะคะ อันนี้ทั้ง A B และ C นะคะ เราจะปรับไปที่ 200 หมดเลย ส่วน Y position นะคะ เราจะเห็นว่าเส้นมันจะไปซ้อนอยู่ตรงนี้นะว่าสีม่วงเอง แล้วก็ลองขยับนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราใช้ประมาณสัก 8 นะคะ จากนั้นมาดู off scope อีกตัวหนึ่งนะคะ Channel A เนี่ย ลองปรับขึ้นไปสัก 200 นะคะ พอสัก 200 เนี่ยก็จะเห็นว่ามาแล้ว ส่วน Channel B เนี่ยนะคะ เราก็ลองปรับลงมานะคะ ก็จะเริ่มเห็นแล้ว ทีนี้นะคะ เราลอง stop แล้วดูลองวัดค่ากันดูนะคะ เราปรับสเกลตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนั่นเอง ใช้ประมาณ 5 นะคะ ทีนี้เราลองวัดดูก็เห็นว่า คือมันไม่สามารถวัดได้นั่นเองนะคะ กระแสมันไม่เรียงกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยน ตัว V2 และ V3 นะคะ เปลี่ยนองศานะคะนั่นเอง เราทำการดับเบิลคลิกไปนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนองศาที่ V2 ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นที่ 240 เราจะลองสลับกันนะคะ V3 เราจะเปลี่ยนเป็นที่ 120 ก็คือเหมือนเดิมเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ไฟฟ้าเนี่ยก็คือแต่ละเฟสจะต้องห่างกัน 120 องศานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลองกลับไปรันโปรแกรมอีกหนึ่งรอบ นะคะ จากนั้นเราก็จะวัดดูนะคะ เราก็ทำมาเอาสเกลมาวัด นะคะก็ จะได้ 120 องศา เท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูที่ C2 เราก็ มาวัดค่าดู ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ